หนาวคักพี่น้อง หิมะตกเมื่อคืนนี้ อากาศก็ยังแช่แข็งเหมือนเดิมนะตอนเนี้ย ก็เลยออกมาหาฟืน หนาวแค่ไหนก็ต้องออกมาหาไว้นั่นแหละมัน มันใส่ หลายชั่วโมงนะกลางวันอย่างนี้เราก็ต้องก่อไฟ ก่อไฟทั้งวันน่ะนะ แต่ว่าบนบ้านน่ะก็ก็ใช้เครื่องทำความอุ่นเหมือนเดิมนะแต่ว่าข้างล่างน่ะ ใต้ถุนบ้านมันก็ต้องแบบว่าปกติเราจะเปิดทั้งบ้านไงทีนี้เปิดเป็นเฉพาะห้องเพราะว่าเราใช้ฟืนด้วย มันก็จะช่วยจะช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายแน่เนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่แหละมันพอเดินได้อยู่ก็เลยเดินออกมา เออฉันก็เลยเดินออกมาเอาฟืนวันนี้ได้สามรถแล้วเนี่ยเออก็ยังดี เข็นไป ดีก็หนาวซื่อๆอยู่ในบ้านออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าหิมะตกหนักกว่านี้ก็จะไม่ ออกออกเอาฟืนไม่ได้ ฟืนมันก็ใส่บ่ได้นำล่ะถ้ามันถึกหิมะแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะเปียกไงแล้วมันก็จะแข็งมันก็จะตัดไม่เข้า เออ โอ้ต้นนั่นนะมันสิหักตัวน่ะเห็นบ่นั่น เอ็แล้วอุ้ยเมื่อวานนี้ลมแรงมากออกบ้านไม่ได้เลย อืม กันโชคแรงคักได้เมื่อวานนี่ลม ย่านว่าสั่นเอ้ย แบบบ่แม่นธรรมดาวืดวาดวืดวาดจังซี่เด้ แบบอื้อหือฉันขนลุกเลยฉันบ่เคยเห็นเนาะ ก็เคยอยู่ดอกแต่ว่าอันนั้นตะกี้หันบ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อบัดนี้ออกมาเบิ่งเมื่อวานเอ้ย ปีที่แล้วมั้งที่ว่าไอ้ต้นไม้ใหญ่หักสามต้นเรียงกันนั่น ปุบปะปุบปะตุ่มโลดเด้ หนาวหลายๆปวดแก้วหูพี่น้องนี่เดี๋ยวสิได้เข้าบ้านแล้วจักหน่อย เก็บได้สามรถนี่ก็ใช้ได้สองมื้อ ส่ำนั่นเด้พี่น้องมันบ่ได้หลายเพราะเราไม่ได้เตรียมการไว้เพิ่งจะใช้ปีนี้เป็นปีแรกฟืนน่ะนะ เออเพิ่งจะหัดมาใช้เอ้ย จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วไงเตาผิงเหมือนแม่มดน่ะอยู่อยู่อยู่ชั้นใต้ดินน่ะ มีสองเตาใหญ่ๆบนบ้านด้วย ไม่เคยใช้ก็คือว่ากลัวมันจะอันตรายโน่นนี่นั่นก็กลัวแมวเรามีแมวเลี้ยงแมวน้อยด้วยไงกลัวมันจะเข้าไปซุกในนั้นและอันตรายแต่ทีนี้มันโตขึ้นแล้วแมว มาปีนี้นะ ก็เลยลองใช้ดูโอ้มันดีนี่หว่า มันเป็นการกำจัดขยะ เศษไม้ด้วยไง เนาะนี่เห็นบ่ตั้งแต่เราไม่ทำนะกองสะเซลสะ ไปจะถีบโน่นเห็นไหมมันล้มมาใหม่ก็เยอะโน่นน่ะต้นใหญ่ๆนู่น ท่อนใหญ่เบ้อเร่อเลยมันล้มน่ะนะ มันหักมันล้มไง แต่ที่นี้นะเราก็เอามาเฮ็ดฟืนมันก็สิเป็นการดีนะ และฟืนไม้เนื้อแน่น ไม้โอ๊กอย่างดีเด้อพี่น้อง เลื่อยนี่ก็บ่ขาดง่าย อืม ตาคนนั้นแกอยากได้ ตาหน้าบ้านนู้นแกก็มาขอเอา อืม มาขอพุ่นน่ะเสียงคนเลื่อยไม้พี่น้อง แถวนี้ไอ้เขาอยู่แถวนี้นะเขาเขาใส่ฟืนกันกับพี่น้องเขาก็ใช้ทั้งฟืนทั้งไอ้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยแต่ว่าส่วนมากถ้าเขาอยู่อย่างนี้แล้วนะเขาสิใส่ฟืนเงี้ยนข่อยมันก็เพิ่งจะใส่แล้วแต่ทีนี้มันดี ปีต่อๆไปก็คงจะใช้ฟืนตลอดนะทีนี้ถ้าได้เริ่มปีนี้แล้ว รู้ว่ามัน work หรือว่ามันได้ผลเขาก็สิเริ่มใส่แล้วบาดอืมโน่นหน้าบ้านเยอะแยะฟืนนู่นฝั่งซ้ายเอ้ยฝั่งขวากับฝั่งซ้ายแล้วก็หลังบ้านนู่น เยอะบ่อึดฟืนนะขยันหาบอเท่านั้นแต่ว่ามันก็จำเป็นมันก็เป็นการบังคับตัวเองว่ามันต้องขยันบ่ขยันก็ต้องขยันล่ะเป็นบ่อืม ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นประหยัดค่าใช้จ่ายเราเด้ค่ะ สบายกระเป๋าในเงินในกระเป๋าตัวเองอะเนาะมันอะไรช่วยได้ก็ช่วยโอ้ปุ่นน่ะของที่ล่ะขอนใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้องอันนี้มันอยู่ในไอ้กล้องเฉยๆนะจริงๆแล้วฉันอยากจะไม่ได้ขยายให้ดูนะถึงบอกขยายแต่ว่าของจริงนะใหญ่มากเลยพี่น้องอืมต้นไม้ใหญ่หักข่อยหนาชาเลยพี่น้องก็ต้องได้เข้าบ้านแล้วข่อยหนาวพุ่นน่ะดูเพื่อนบ้านตัดไม้ แต่เขาเตรียมการนะบอกพี่น้องเต็มโกดังเลยเด้ฟืนน่ะเนี่ยโกดังใหญ่ๆของเขาน่ะ เขาเต็มเลยนะบ้านฉันน่ะไม่ได้เตรียมขนาดนั้น เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเตรียมแน่ อืม ปีหน้าฉันเตรียมแน่ ปีนี้ไม่ได้เตรียม ปีนี้หาเอาแบบฉุกเฉินน่ะ เออ จับได้มาใส่เลย <laughs> หาแบบว่า เออ วันหนาวแท้ๆถึงจะมาทำแต่ปีหน้าเนี่ยงานหนักแน่ฉันเนี่ยนะฉันจะหา แล้วก็จะสร้างโกดังอีกใหม่ๆอย่างนั้นน่ะ โกดังสำหรับใส่ฟืนน่ะนะ มันต้องได้ทำแหละ อืม เอาละบาดเขาก็ฟืนหลายคือกันตานั่นก็ทีหลาย ตาข้างบ้านน่ะ เคียงกันนั่นแหละเคียงคู่กับฉันนั่นแหละหน้าบ้าน หน้าบ้านเท่ากันแล้วก็หลังบ้านก็เท่ากัน แต่ว่าเขามีหลายแปลงและกว้างกว่าฉันไงฉันน่ะไม่กว้างเท่าไหร่นะของฉันเนี่ยแต่ก็ถือว่ากว้างอยู่หรอกวะนี่ฝั่งนี้ไงของฉัน มันมีสองฝั่งเนาะของฉันนี่ความกว้างจากพื้นนี้ไปตรงนี้ แล้วก็ถนน แล้วก็ฝั่งถนนอีกโน่นก็ถือว่ากว้างอยู่นะเอออ่ะ อืม แต่เขาอะกว้างกว่าเราอีกเนาะนู้นเต็มผืนใหญ่ๆเลยของเขาเนาะ แต่ก็เหมือนเรานั่นแหละมันไม่ได้ใช้ประโยชน์หรอกพี่น้องข่อยว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะเขานะอุ้ยเขาก็ย่างป่าข่อยก็ตกใจอุ้ยมีหมานำตัวนั้น เออเขาเจ้าเขาเจ้าย่าง เพื่อนบ้านย่างตัวนะเขาเจ้าไปหาฟืนบ่ <laughs> ไปหาเบิ่งกกใหม่หรือว่าอีหยังน้อ เจ้าตัดไม้เจ้าของหน้าเขาเจ้า เจ้าของที่เขาเจ้าก็เฮี้ยงกันนั่นล่ะไปโอ้ดีถ้าบ่เห็นข่อยอยู่หันข่อยไปถ่ายสวนข่อยไปตีนภูเขา เข้าไปล่าสัตว์บ่ เออล่าสัตว์ เพราะว่าหม่องนี้เขาบ่ได้อัน ไผสิไปแจ้งแม่นบ่ว่าเจ้าล่าสัตว์ยามใดบ่ยามใดเพราะว่าตรงนี้มันมีเราอยู่กับป่าของเราที่ดินของเขาน่ะไม่ใช่สวนสาธารณะ เนาะกวางก็วิ่งเข้ามาตลอดอย่างเงี้ย ถ้าคนมักล่าสัตว์มักนะมาต้องไปใส่หลังบ้านเจ้าของนี่หลายคัก แต่ว่าบ้านครอบครัวฉันไม่ฆ่าสัตว์เด้อพี่น้องไม่ล่าสัตว์ สัตว์ถึงมาอยู่บ้านฉันเยอะไงเข้ามาเต็มเลย กวางมันวิ่งเข้ามาหลบในบ้านฉันนะนะ ถ้าเข้ามาพวกเจ้าก็ปลอดภัยฉันก็บอกแล้วปลอดภัย มาเลย ไม่มีปัญหา มาหลบ หนาว เดี๋ยวเอาฟืนไปเก็บก่อนพี่น้องแล้วก็เข้าบ้านแล้ว